น้องทาเรียลูกสาวน้ำฝนแต่งชุดไทยไปเรียนบอกแม่ปีหน้าขอผ้าถุงยาวๆค่ะต้องบอกว่าสำหรับอีกหนึ่งดาราที่ทุกท่านรู้จักกันดีนะคะนั่นก็คือสาวน้ำฝนค่ะหลายคนต้องทราบกันดีว่าเธอคนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นมีแก้วตาดวงใจอย่างน้องทาเรียปัจจุบันใช้แววความสวยไม่แพ้คุณแม่เลยค่ะกับล่าสุดสาวนั้นของเราเนี่ยนะคะคุณแม่ฝนเนี่ยออกมาโพสต์ค่ะ Happy ลอยกระทง Day ชุดไปโรงเรียนวันนี้ค่ะแต่ก็ยังไม่ถูกใจบอกว่าปีหน้านี่ขอผ้าถุงยาวๆได้เลยค่ะลูก #นางทาลอยกระทง 2021 จะเป็นยังไงมาชมภาพสาวน้อยไปพร้อมๆกันค่ะ